สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพอกหน้าหรือมาร์กหน้าสูตรผิวดำให้เป็นผิวขาวเลยนะคะ ในสูตรนี้เนาะโอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่าในมาร์กสูตรนี้จะมีอะไรมั่งนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้สบู่โดฟนะคะ สบู่โดฟเขาก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส แล้วเขาก็ยังมีมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะ ในส่วนของสบู่โดฟตัวนี้เนาะ ให้เรานำสบู่โดฟมาขูดนะคะ นี่ค่ะ ให้เรามาขูดเลยนะคะ สบู่โดฟ ให้เราขูดได้ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ ในส่วนของสบู่โดฟนะ อย่างที่เคยบอกหลายๆครั้งนะคะ การมาร์กหน้าพอกหน้าส่วนผสมไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ใบหน้าใครเล็กใบหน้าใครใหญ่เนาะนี่ค่ะ ขูดมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกนี่คือ ตัวนี้ไม่ใช่นมนะคะ น้ำซาวข้าวหรือน้ำแช่ข้าวนะคะ ในส่วนของน้ำซาวข้าวหรือน้ำแช่ข้าววิตามินเขาจะสูงมากๆเลยนะคะ จะช่วยให้ผิวขาวเหมือนสาวเกาหลีเลยนะคะ ในส่วนของวิตามินของน้ำแช่ข้าวเนาะ ให้เราเอาไปมาร์กหน้าเอาไปพอกหน้าเอาไปฉีดเป็นสเปรย์ฉีดแทนน้ำแร่ได้เลยนะคะ ในส่วนของ น้ำซาวข้าวนะคะ วิตามินเขาจะเยอะแยะเลยนะคะ เราจะใช้อยู่ที่2ช้อนชาก่อนนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกนะคะ การมาร์กหน้าพอกหน้าส่วนผสมไม่ตายตัวแล้วแต่ใบหน้าใครเล็กใครใหญ่เนาะ นี่นะคะ ตัวต่อไป นี่คือสบู่โดฟที่เราขูดตะกี้นะคะ นี่ค่ะ1ช้อนชา2ช้อนชา ใส่ให้หมดเลยเนาะมีนิดเดียวเนาะ อย่างที่เคยบอกนะคะ ส่วนผสมไม่ตายตัวนะคะ การมาร์กหน้าการพอกหน้าแล้วแต่ใบหน้าใครเล็กใบหน้าใครใหญ่นะคะ นี่นะคะ คนค่ะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปคือ แป้งข้าวเจ้านะคะไอแป้งข้าวโพดโทษทีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เอาให้ดูลืมค่ะ โทษทีโทษทีนี่นะคะ แป้งข้าวโพดนะคะลืมไม่ใช่แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวโพดก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าของเราให้หลุดออกไปนะคะ จะให้เซลล์ผิวใหม่ของเรา ขึ้นมาแล้วก็สดใสให้ ผิวของเราเนี่ยขาวและก็เต่งตึงกระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดเนาะไม่ใช่แป้งข้าวเจ้าพูดผิดนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่แป้งข้าวโพด 1-2 ช้อนชานะคะ นี่ใช้ไปก่อน1ช้อนชา เราไม่พอยังไงเราเพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวต่อไปคือ นมจืดนมจืดธรรมดาของเรานี่นะคะ นมจืดนมสดของเราธรรมดาใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นนมจืดนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ในส่วนของนมเขาก็จะช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสให้หน้าเราใสเหมือนกระจกเหมือนสาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่ค่ะใช้ไปก่อน1ช้อนชา ถ้าเขาข้นเราก็สามารถเติมได้อีกนะคะ คนค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราทำไม่ให้เหลวเกินไป ไม่ให้ข้นเกินไป สมมติว่า เขาอยากจะเหลวใช่ไหมคะ เติมได้ค่ะ แป้งข้าวโพดลงไปได้อีกเลยนะคะ ถ้าเขาเหลวนะคะ เราเติมได้ เราทำไม่ให้เหลวเกิน ไม่ให้ข้นเกินนะคะ นี่ค่ะ ใครอยากหน้าขาว ใครอยากมีผิวที่ขาวที่สดใส ผิวที่เต่งตึง ผิวมีออร่าเหมือนสาวเกาหลีสาวญี่ปุ่นทำเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะออกมาประมาณนี้ อยากให้ข้นกว่านี้ใส่ลงไปได้อีกเลยนะคะเนี่ย ใส่ได้อีกเลยนะคะ เอาให้หมดเลยค่ะ เราอยากให้ข้น ถ้าเราทำเหลวเกินไป เขาก็จะเยิ้มเวลาเราพอก แต่ถ้าเราทำพอดี มันก็จะติดหน้าเราดีนะ นี่ค่ะ เรามาพอกกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ใครมีแปรงแบบนี้ก็ใช้แปรงนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ค่ะ ใช้ช้อนที่เราผสมนี่เลยก็ได้นะคะ ใช้ช้อนใช้มือ แล้วแต่เราเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้แปรง ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ ใช้สำลีอะไรก็ว่ากันไปค่ะ นี่ค่ะ ทาไปเลยค่ะ ส่วนตัวชอบมากการพอกหน้าการมาร์กหน้าชอบมากค่ะ เพราะว่า เราพอกแล้วผิวเราขาวผิวเราใสเห็นไวกว่าที่เราทาครีมอีกนะคะ พอกหน้าบ่อยๆ ขัดหน้าบ่อยๆ แบบนี้นะคะ เราจะมีผิวที่สดใสนะคะ แล้วก็เวลาเราใช้ครีมอะไรก็จะเห็นผลเร็วนะคะ เราพอกแบบนี้ทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกนะคะ นี่ค่ะ พอกแบบนี้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ ปล่อยไว้ 10-15 นาทีหรือให้เขาแห้งนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกแล้วนะคะ หน้าตาที่เราไปล้างออกมาแล้วนะคะ ไม่ได้ล้างด้วยสบู่ เพราะอะไร เพราะว่าในส่วนผสมของการพอกหน้าเรามีสบู่โดฟอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราไม่ต้องล้างสบู่เลยค่ะ เขาจะมีสบู่ในตัวเวลาเราลูบไปเขาก็จะขึ้นฟองเองค่ะ นี่เลยนะคะ ล้างหน้าออกมาสดๆนะคะ มันไม่ได้ทาอะไรนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่เขาจะไม่แห้งนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีความชุ่มชื้นแบบนี้นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เป็นไงคะ ผิวใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยไหมคะ เปลี่ยนจากผิวดำเป็นผิวขาวได้เลยไหมคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ส่วนตัวมาร์คทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ พอเขาแห้งเรารู้สึกว่าเขาแห้งเขาก็จะตึงใช่ไหมคะ ให้เราไปล้างออกเลยนะคะ ถ้าเขาแห้งแล้ว ถ้ายังไม่แห้งก็ยังไม่ต้องไปล้างก็ได้นะคะ พอเขาแห้งเขาตึงมา ถ้าเราไม่ไปล้าง เกิดเราไปพูดเราไปยิ้ม มันจะทำให้เราเกิดรอยตีนกาหรือรอย เขาเรียกอะไรอะ่ะ เป็นรอยอะ่ะ อยู่กับใบหน้าเรานะคะ สังเกตเวลาผิวตึงอย่างเงี้ยเนาะ เวลาผิวตึงผิวแห้ง เวลาเราไม่ได้ทาโลชั่นเขาก็จะแตกเงี้ยเขาให้จะทำให้ใบหน้าของเราเป็นริ้วรอยได้นะคะ ถ้าเขาแห้งเรารีบไปล้างเราห้ามพูดนะคะ เดี๋ยวเราจะเกิดริ้วรอยตามหน้าผากตามอะไรอย่างนี้นะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวดีผิวสวยผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยอยู่ตลอดนะคะ